ฮัลโหล
Retire tous les œufs d'araignée.
วันนี้วันทำงานนะคะ มูชูลูกกงนะคะ สวัสดีนะคะ มาดามทิพย์แฟมิลี่นะคะ วันนี้ขยันค่ะ วันนี้วันขยัน เมื่อกี้บอกว่าหยุดพักไม่หยุดแล้ว ขัดวันนี้ขัดบ้านทำงานบ้าน ทำความสะอาด ใกล้จะกลับไทยแล้ว ทำใหญ่เลย
Hein? Les œufs d'araignée.
เดปิ้ง
Oui.
เราก็เป็นคนถ่ายนะคะ ขยันนะคะ ขยันมุชูลูกกง from Belgium
C'est le
ลูกชูมุจงลูกมุชูลูกกง from Belgium ขยัน ขัดใหญ่เลย ถูใหญ่เลย ทำความสะอาด เก่งนะเนี่ย ไม่ ต้องจ้าง
It's a good moment to do that.
ไม่ต้องจ้างเขาไง ทำเอง ทำเองได้ คนขยันค่ะ ทำไปเถอะ บริหารเรียกอะไรนะ บริหารเนาะ บริหารร่างกายไปในตัว ออกกำลังกายไปในตัว กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้ทำ ปีนี้เป็นปีแรกที่ เห็น
Un peu, faut mettre en couleur aussi.
พูดไทย speak
Non.
speak ไทย
Oui?
speak ไทย speak ไทย ทำ
Thirty.
ทำความสะอาด
<laughs> Hein?
ทำ ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
อ่า good
And what means?
to clean
Uh-huh.
ทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
อ่าสู้เบียร์ปักเลปักเลปักเลไทยเบียร์
อ่า
ทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
อ่า good ทำเอง ทำเอง
ทำเอง
you you do yourself ทำเอง
ทำเอง
อ่า good <laughs> ขยัน คนขยัน แค่นี้นะคะ ลงคลิปสั้นๆนะคะ ดูมูชูลูกกงนะคะ คนเบลเยียมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาดามชิปแฟมิลี่นะคะ กับ <laughs> บ๊ายบายค่ะ